สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นี่ผมพี่ครับ งานปากบ่อครับผม แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผมพี่น้อง มาเศรษฐีมื้อนี้กันบ่ได้ไปไกลครับ อย่างนี้ก็บ่ได้แล่นไกลพี่น้อง แล่นใกล้ๆ ออกแดดบ่ได้เลยนี่ไหม้ 39 องศา ไปแล้ว อย่างนี้ โอเคเขาครับ บ่ไกลบ่ไกล ประมาณ 10 เมตร 20 เมตร งานปากบ่อประมาณ 400 500 รถครับ เนาะ โอเค เจ้าไว้ก็จอด อันนี้เอามาใหม่ครับ เจ้าคุณปูจอดครับ สองคัน แล่นสองคัน เจ้าหญิงกำลังถอยมาลง ใจเย็น ใจเย็น ดูรถไถด้วย เดี๋ยวเหมือนเกิดเหตุการณ์เหมือนในคลิปที่เขาลงไว้ รถไถชนรถ 10 ล้อ 10 ล้อถอยชนรถไถครับ รถไถปิ้นตีลังกา เอียงแง่งๆ ถอย ถอย ออดถอย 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 ที่กันยังไงละ คนโบกกับคนดำครับผม เนี่ยก็จอดท่านั่นไปเลย นั่นไง น้ำอีก นะอ้วน น้ำอีก
ไปแล้วเนี่ย แล้วพอคนละคนแหม่ แล้วก็รถพี่เลยเนี่ย เนี่ยรถพี่แล้ว รถพ่อแล้วเรา
เออ ไป พอ พอ พอไป อีก อีก น้ำมันเจ้านำโชคครับ นำโชค ม้าขาวนำโชค แหม งงๆ เลย สู้แดดพี่น้องเอ้ย งานรถดำครับผม รถดำรถแมคโครเนี่ย เลยว่างานแมคโครสำบายครับ อยู่กลางดินกินกลางทราย อยู่กับฝุ่น อยู่กับขี้ไงครับ โอ้ย ไงกับไง แดดก็ฮ้อนๆ ซะละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำไปเด้อครับ โอ้ย ฮ้อนแฮงฮ้อนอีหลีพี่น้อง ฮ้อน ถ่ายคลิปนี่ก็อยู่กลางแดดเลยครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยครับ ได้ศาลาน้อยมากางไว้ซื่อเลยนี่ สั่นอยู่บ่ได้ การตักดินขึ้นรถดำครับ ขับรถแมคโครโดยกัปตันไผ่ คนเก่าคนเดิม เติมคือคนผู้ให้ครับ คนผู้ให้ คนผู้ให้ ไป ไปตะวันไป เลยไปเลย บน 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 แล่นขึ้นบน อ้อมไปบน ไป เลยไปเลย บน ไอ้วัด ไป ไป ถึงหัวรถพอดีเดียนน่ะนะ ไป เอา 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 ตักท่าใดก็ตักเอา ฮะ
ลอกรถนี่เลย นี่มองเอาไป
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เพียงไงนั่น
เบิ่งก่อนมีหม่องเอาไปบ่
บ่มีก็แล้วแต่
เออ มองมันสิลงเมื่อวานนี่ เอาถมรัดเหรอ เสียงานไปถมเหรอมื้อนี่ ดินเป็นร้อยรถพุ่นอ่ะ โอ้ยว่าถ่ากัน
อันซุ้มรถ ใหญ่ๆรถปั้น
ฮะ
ซุ้มรถใหญ่ๆปั้นหกล้อใหญ่ๆเออ
ว่าไงอ่ะ
แต่งานเนี่ย
เออ
แม่นอยู่เตียน่ะ
เอารถลอยไงห้างว่าแต่
บ่ คอกมันใหญ่เด้
โอ้สมมันบ้านโคกสูงบ่ บ้านโคกสูง
เห็นแล่นอยู่ร่องหกลาม
เออน่ะบ้านโคกสูง
ตามกันเลยสองคันเลย
เทวดาสัญจร บ้านโคกสูง รถมีแต่รถคันใหญ่ๆลอยใหญ่น่ะ
เออ
รถแบบนี้แต่ว่าใหญ่ เออ ของเพิ่นน่ะ
เอาคอกมันสิมืดเต็มคือรถ10 ล้อ
เออเขาเจ้าใส่ดินซ้ำรถดำสองคันมันตัว เพิ่นมักรถใหญ่ แรงงานเนี่ยอย่างเถียวเพิ่นได้หลาย ของรถน้อยๆเนี่ยเขาซอกเขาซอยสบาย พูดไปพูด เอาไป ไปเอาถอยไป เอาพี่น้องอยากไปได้ใดมุมใดปะเนี่ยเอา ไปสวนกันอยู่ปะเนี่ย เป็นไรปะเนี่ยสองคันนี้เอา ไปแล้ววันนี้ออกทางพุ่น วันนี้ลงมาทางนี้ โทรอยู่นี่เอา อีกอย่างเนาะแมคโครเนาะ
เก็บตีนแล้ว ลางคนก็ปวดหัวคอเลยมือค้ำ
มือคำ <laughs> มือคำไปแล้ว ยังบ่ไหวเอามือคำเอาเนาะ เอา ไงงงๆพี่น้อง งานตากแดดครับผมมื้อนี้ ของทีมงานฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรถแมคโครกันครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องฮ้อนแฮงหลาย